Are you here for playtime with Klee? Okay, so you'll be in charge of the Storm Watch. Which means you warn Klee the second you see Jean coming. Let's go!
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม GenshinImpact กันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเข้าสู่โลก 7 เมื่อกี้นี้เอง นี่ผมเพิ่งเลเวล 50 หมาดๆแล้วก็ไปทำ quest อัพโลกเป็นโลก 7 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา test damage ให้เพื่อนๆดู โดยผมก็จะเทียบตัวละครเนี่ยกับอาวุธที่เลเวล 80 กับเมื่ออัพไปเป็นเลเวล 90 แล้วเนี่ย เราจะตีแรงมากขึ้นขนาดไหนนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็จะมาดูกันด้วยว่าตัวละครเลเวล 80 เนี่ย แล้วก็อาวุธเลเวล 80 ด้วยอ่ะ มันไหวไหมสำหรับโลก 7 นะครับ เพราะว่าตอนนี้ 80 อ่ะ มันขึ้นมายากมากๆเลย แล้วเราขึ้นโลก 7 แล้ว 90 มันจำเป็นขนาดไหน เรามาดูกัน สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา test damage ด้วยน้องคลี น้องคลีตัวชูโรงของผมเลย มาดู status น้องกันคร่าวๆนะครับ ปัจจุบันน้องก็มีพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 2,000 เนาะ ดูที่พลังโจมตีเป็นหลักแล้วกัน แล้วก็มีอัตราคริอยู่ที่ 54 ความแรงคริอยู่ที่ 157.3 แล้วก็โบนัสความเสียหายไฟนะครับ อยู่ที่ 123.2 ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ อาวุธก็เป็น Lost Player นะครับ ก็เป็นอาวุธ 5 ดาวนะ มีการขัดเกลาไป 1 ทีด้วย แล้วก็เลเวล 80 แล้วนะครับสำหรับอาวุธนี้ ถัดมามาดูที่ Artifact กันบ้างสำหรับ Artifact นะครับ ผมก็ใส่เป็นเซต Crimson Witch นะครับ ตัวนี้ก็บวกความเสียหายธาตุไฟนะ ถ้าดูทีละชิ้นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ชิ้นที่ 1 ขนนก ชิ้นที่ 2 ดอกไม้นะครับ ชิ้นที่ 3 ตัวของนาฬิกาทราย ชิ้นที่ 4 นะครับ ก็คือส่วนของพวกแก้วเนาะ แล้วก็ชิ้นที่ 5 อันนี้ก็คือผมเอามาใส่เอาความแรงคิประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Artifact ถัดมาหมู่ดาวสำหรับหมู่ดาวของน้องคลีผมเต็มทุกดวงเลย ถัดมาเป็นพรสวรรค์นะครับ พรสวรรค์ก็ผมอัพตัวของชาร์จโจมตีเนี่ยขั้น 8 นะครับ ก็คือมันเต็มที่ 8 นะตอนนี้นะ ส่วน skill 2 กับ skill ulti นะครับ ก็เลเวล 9 ทั้งคู่นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับน้องคีของผมตอนนี้ โดยวันนี้นะครับผมก็จะ test damage โดยการเอาเบนเน็ตเนี่ยเปิด ulti นะแล้วก็เอาน้องคีเนี่ยยิงเลย โดยที่เวนติกับซูโคสไม่ต้องมาเร่งปฏิกิริยาอะไรเลยนะครับ ก็คือใช้แค่ ulti เบนเน็ตแล้วก็เอาน้องคีลองซัดเลย เรามาดู damage กันว่า 80 จะไหวไหม แล้วก็ 90 จะแรงขึ้นขนาดไหนครับ สำหรับมอนที่ผมจะไปตีในวันนี้นะครับ ผมก็จะมา test damage กับเจ้าบอสน้ำแข็งตัวนี้นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะ ก่อนอื่นผมขอ กินอาหารกับยานิดนึงดีกว่า เพราะว่าเราจะได้เห็นความแตกต่างของ damage ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ การเล่นของผมวันนี้นะครับ ผมก็จะตีธรรมดาเนี่ยจนกว่ามันจะล้มลงมาก่อนนะ แล้วเรามาดู damage หลังจากที่มันล้มนะครับว่า damage จะเป็นเท่าไหร่ แล้วเราลองเอามาเปรียบเทียบกันดูครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มจาก ตีโอเค โอ้โอโอ้โอเจ็บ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  ผมจัมปี้ดัมปี้ไปก่อนทีนี้ ulti ครับ ตีธรรมดาโป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโอเคชาร์จยิงชาร์จยิงอยู่ที่ 26,000 นะครับ 21,000 ครับก็ประมาณนี้สำหรับเลเวล 80 นะ ผมขอ test อีกสักรอบเผื่อเอาไว้นะครับ ตีธรรมดาโอเค ชาร์จยิง ประมาณนี้แหละโอเคโอ้บอสจะตายหนีก่อน โอเคครับสำหรับเลเวล 80 เนาะเราก็ได้ test damage กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับเราก็จะมาอัพตัวละครกันซึ่งการอัพตัวละครของเราเนี่ย ผมแอบเตือนเพื่อนๆไว้นิดนึงการเข้าสู่โลก 7 เพื่อนๆอย่าลืมเตรียมตัวสำหรับโลก 7 นะมันใช้วัสดุการอัพตัวละครเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับอันดับแรกเลยเพื่อนๆอย่าลืมเตรียมเจ้าใบอัพตัวละครเนี่ยเอาไว้นะอย่างน้อย171อันนะครับต่อ1ตัวละครนะมันใช้ถึง171อันด้วยกันเลยเตรียมเอาไว้ดีๆนะครับ ถัดมานะครับก็คือเจ้าเพชรที่เอาไว้อัพอาวุธเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเตรียมเอาไว้อย่างน้อย371อันสำหรับอาวุธ5ดาวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า4ดาวเนี่ยจะใช้อยู่ที่247ชิ้นนะครับสำหรับเพชรใหญ่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเตือนเพื่อนๆเอาไว้เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำเพชรอันเนี้ยวันละ30ชิ้นทุกวันนะครับก็คือเราจะทำได้แค่วันละ30ชิ้นน่ะเพราะฉะนั้นเราต้องทำตุนเอาไว้ทุกวันนะ พอขึ้นโลก7แล้วเนี่ยมานั่งทำเนี่ยมันไม่ทันแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมหาเตรียมกันไว้นะครับ นอกจากตัวของเพชรแล้วก็ใบสกอร์แล้วเงินก็สำคัญเหมือนกันนะครับเราจะต้องเตรียมเงินเอาไว้ประมาณ 1M สำหรับการอัพ1ตัวละครเท่านั้นนะ1ตัวละครจาก80ไป90ใช้ถึง 1M ด้วยกันเลยนะครับ 1M กว่าๆด้วยนะเอาจริงๆแล้ว ทีนี้เรามาอัพน้องคีของผมกันดีกว่าก็เริ่มจากตัวของการเลื่อนขั้นก่อนเลยตัวของเพชรพวกนี้วัสดุอุปกรณ์พวกนี้อย่าลืมหาเตรียมกันไว้ด้วยนะไอ้เจ้าเพชรเนี้ยหายากมากๆเพราะฉะนั้น อย่าลืมเตรียมกันไว้ก่อนที่จะขึ้นโลก7นะครับมาเลื่อนขั้นกันเลย ขึ้นเป็น6ดาวไปเลยเดินต่อไม่หยุดยั้งเรียบร้อยความสำเร็จของน้องคีอันสุดท้ายครับ เราก็ได้โบนัสความเสียหายธาตุไฟมาด้วยตั้ง 7% เลยสูงมากเลยนะพลังโจมตีพื้นฐานเพิ่มมาอีกประมาณ เกือบ20เนาะ ทีนี้เราก็มาอัพเลเวลน้องกันเลยนะครับ 171 ชิ้นเรียบร้อย เพิ่มเลเวลเป็น 89 แล้วก็มาเติมเศษมันอีกนิดหน่อยครับ ผมก็จะใส่เป็นเศษตัวนี้เพิ่มไป 1 ชิ้นครับ เรียบร้อยน้องคีผมเลเวล 90 แล้ว ถัดมามาดูอาวุธบ้าง อาวุธผมเนี่ยผมใช้เป็นอาวุธ Lost Player ตัวนี้อยู่นะ เราก็จะมาเสริมพลังตัว Lost Player ตัวนี้กัน โอเคครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็อย่าลืมเตรียมไอ้เจ้าพวกกำไลทองพวกนี้เตรียมเอาไว้นะ หลังจากเลื่อนขั้นเสร็จแล้วก็มาอัพตัวของ เลเวลกันนะครับ ก็ยาวไปเลยสำหรับเพชรตัวนี้กดกันมือหงิกเลยครับ ถึง 371 อัน 371 อัน ปึ๊บ เราก็จะเหลือเศษอีกนิดๆนะครับ ผมก็จะเติมด้วยเพชรอันเล็กไป อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ผมอัพตัวละครน้องคลีเรียบร้อยแล้ว เรามา test damage กันอีกสักรอบกันดีกว่าว่ามันแรงขึ้นไหมจากเดิมนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมมาถึงหน้าบอสแล้ว ผมขอกินยากับอาหารย้ำไปอีกหนึ่งทีนะ ก่อนที่เราจะตีบอสกัน เรามาลอง test damage กันครับว่าผมจะตีแรงมากขึ้นขนาดไหน เริ่มจากทำลายให้มันล้มก่อนนะครับ ตีธรรมดา คิอยู่ที่หมื่น ชาร์จยิง ปึ้ม อยู่ที่ 30,000 แล้ว ไม่กล้ายิงแล้วอ่ะ กลัวมันตายอ่ะ โอเค โอเค หนีก่อนครับ อ่ะ ผมขออีกสักหนึ่งรอบนะครับ สำหรับการ test damage ของน้องคลี อ่ะ เรากลับมาตีบอสกันอีกรอบนึงครับ โอเค ก็คีอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าเนาะ โอเคครับ รอบนี้เรามาลอง test damage กันอีกสักทีหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้ว รอบนี้ผมก็จะใช้ ulti น้องเสริมเข้าไปด้วยนะ เรามาดูกันว่าจะแรงมากขึ้นน้อยขนาดไหนครับ โอเคครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ test damage level 80 ไป 90 ผมขอสรุปอีกทีนึงนะ โดยการตีธรรมดาของผมเนี่ย ก็จะแรงขึ้นมาจากประมาณ 10,000 กลายมาเป็นประมาณ 12,000 แรงขึ้นมาประมาณ 2,000 นะครับ แต่สำหรับชาร์จยิงก็จะแรงขึ้นมาจากประมาณ 26,000 กลายเป็น 32,000 นะครับ ก็คือชาร์จยิงทีละ 32,000 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคีย์สามารถเร่ง damage ด้วยการชาร์จยิงรัวๆได้นะครับ ผมจะลองให้ดูอย่างนี้เลย ก็คือลองคิดภาพนะครับว่าทุกครั้งที่ผมยิงคือมันจะเป็นหลักประมาณ 30,000 30,000 30,000 ไปเรื่อยๆ รวมๆแล้วเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าเราเร่ง damage น้องคีนะครับ ก็มาชาร์จยิงรัวๆอย่างนี้เลยก็ได้นะ ทิ้งท้ายกันอีกสักนิดนะครับ กับการสู้กับบอสสัปดาห์ ก็คือผมจะมาลอง test damage ให้ดูว่าน้องคี World 7เนี่ยจะโหดขนาดไหน แล้วก็จะเห็นไปถึงเจ้าบอส World 7เนี่ยจะโหดขนาดไหนด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันที่เจ้ามังกรกันก่อนเลยนะครับ โอเคครับ เราก็มาถึงเจ้ามังกรกันแล้ว มาเริ่มกันเลย อ่ะ มาสิ เริ่มมาถึงเราก็หลบข้างก่อนเลยนะครับ รอมังกรโฉบ เสร็จแล้วก็กลับไปกลางแมปครับ เพื่อรอดูว่ามันจะทำอะไรต่อ อันนี้มันจะลงมาเกาะนะครับ เกาะไปแล้วเราก็ skill กลับมากลับมา แล้วก็สลับเบนเน็ตมาไว้ เบนเน็ต ulti ปึ๊บ สลับซูโคสมา skill หนึ่งที่สลับน้องคีมา ชาร์จยิง ชาร์จยิง ลองสลับออกโป้ง 65,000 เรียบร้อยครับ เห็นไหม damage ยังดุเลยน้องคีของผม สุดยอดไปเลยไม่เสียใจเลยครับที่ปั้นน้องมา โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงเจ้าหน้าน้องหมากันแล้วนะ หมาแอนเดียส เริ่มกันเลย ก็เริ่มมาถึงเปิดด้วย ulti โอ้ย ขยันตวัดจังเลย ulti ใส่เลย โอ้โอ โอเคครับ สลับออก 38,000 พี่เขาหนีไปแล้ว ตอนนี้เราก็จ้องหน้าเขาไปก่อนนะครับ โอเค มาพุ่งมา อึ๊บ หลบเรียบร้อย เขายังไม่หยุด ยังไม่หยุด อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่ง วิ่ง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  จากคราวนี้จะกระโดดมากลางแมปครับ เอาแล้ว แปลงร่างแล้ว ก็เหมือนเดิมครับ step เดิม เปิดด้วย ulti ดูนะผมจะชาร์จ attack รัวๆเลยตอนนี้ อ้าวตายแล้วอ่ะรีบตายจัง เรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับน้องหมา โอเคครับตัวสุดท้ายสำหรับเจ้าบอสทาทาเลียนะ ผมก็อาจจะเอาโมนามาช่วยนิดๆหน่อยๆนะครับ ชาร์จยิงชาร์จยิงชาร์จยิงเรียบร้อย phase ที่1ครับ เราก็ถอยออกมานิดหนึ่งก่อนครับเปิด ulti รอได้เลยตอนนี้ พี่เขา โอ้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 เจ็บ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 ใจเย็นๆนะ เรียบร้อยครับเฟสที่2เข้าสู่เฟสสุดท้ายของพี่เขานะครับ อันนี้ผมอาจจะต้องใช้โมนาช่วยนิดหนึ่งนะเพื่อเอามา จบแล้วเรียบร้อยครับก็เน้นไปที่ชาร์จยิงเนาะเมื่อกี้ นั่นก็เป็นเนื้อหาที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็อย่าลืมเตรียมตัวสำหรับโลก7ดีๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ถึงโลก7ก็เช่นกันไม่ว่าจะโลกไหนๆนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมตัวสำหรับมอนที่จะโหดขึ้นโดยอัพตัวละครตั้งแต่เราเปลี่ยนโลกพอเราเปลี่ยนโลกปุ๊บเรามีตัวละครที่เลเวลสูงสุดตามโลกนั้นๆนะครับเราก็จะสามารถสู้กับมอนได้ในโลกนั้นๆได้อย่างสบายเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมเตรียมตัวกันด้วยนะครับ ทั้งหมดเป็นเนื้อหาที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้หากเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันทีนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.